ไม่อยากเป็นไอ้ต้นเกมไม่เอาพอก่อน ไม่อยากตายต้นเกมแล้วมานั่งหงอยอ่ะ <laughs> กลัวเป็นไอ้ต้นเกมมาก
Later.
โป๊ะกด spacebar ดิโป๊ะ
อ๋อพี่ปกกด spacebar หน่อย อุ้ยพี่ป๊อก โอ้ย spacebar จริงว่ะ พี่นิสา
พี่จะปกป้องเธอเอง Toru
ปกป้องได้จริงๆหรอ
เออ ปกป้องได้เว้ย
อุ้ยอ่ะ โอ้ตก
ปกป้องได้จริงๆหรอ
เออ ปกป้องได้เว้ย
อย่าไป
เดี๋ยวพี่เล่นมายากลให้ดู
อย่าไป พี่เดี๋ยวหนูเล่นมายากลให้พี่ดูบ้างปะมาดูปะ
อ่ะ เอาดิ
อีกกี้มาอีกกี้อีกกี้ออกก่อนไอ้
ปุ่มตบ เออเคสได้
ไอ้ ไอ้ต้นเกมอะ
ผมเป็นสารเตี้ยผมเป็นสาร
ไปแก้ไปแก้อะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ตายคู่
เอาอย่าใบ ตายด้วยเลย
ไม่ได้เป็นหรอ มีเตอร์ผ่าใคร
จัง
เฮ้ย อุ้ย
อุ้ย อะอย่าใบ ไม่หนูไม่ได้ค่ะ อุตส่าห์ได้เล่นแล้วเออ
เราอยู่ห้องมุมขวาล่างแกะเดินลงมาจากข้างบนนะ
ฉันจะไม่ได้เล่นแล้วอีกเหรออีกแล้วเหรอเนี่ย
เดินมาจากตรงกลางแล้วไปหาขวาเธอแล้วเราก็หักขึ้นไปแล้วเจอคนเจอเลย
ไม่
เอาเป็นว่า
ลงมาจากข้างบนนายคิดว่าเรา AFK นายคิดว่าเรา AFK แต่ไม่เราไม่ได้ AFK
คือพวกเธอเราไม่ได้เป็นคนทำจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าทำเราจะมีคนหนึ่งตายด้วย เราไม่อยากให้ผู้บริสุทธิ์ตายถึงสองคน
ฉันจะไม่ได้เล่นอีกแล้วเหรอเนี่ย
อย่าทำเราเชื่อเรา อย่าทำเราเชื่อเรา เราไม่ได้ทำจริงๆเราไม่ได้ทำจริง
แฟนฉันเป็นคนชั่วเหรอเนี่ย
พูดอย่างนี้ Toru พูดอย่างนี้
ไม่เป็นไร
พวกนายเราไม่ได้ทำจริง
ไม่เป็นไรด้วยนะ
ไม่เป็นไร
Toru เพื่อความยุติธรรม
หนูไม่
เสียสละ
ไม่คบโจร
ไม่คบโจร
ๆเราไม่ได้ท
ไม่ได้เล่นอีกแล้ว
จังหวะเนี้ย นอกจากคำขอโทษอยากติด Hashtag ให้พี่ Toru save Toru มากเลยตอนนี้
ำใจพวกนาย